สวัสดีครับ ผม KOZ สตรีทฟุตซอลนะครับ คือวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่าสิ่งสำคัญของนักฟุตบอลนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยมีหลายๆ คนเข้ามาถามผมว่า พี่ครับอยากเก่งอยากเล่นบอลเก่งเนี่ยต้องทำยังไง คือจริงๆอ่ะมันมีหลายปัจจัยมากเลยที่จะทำให้เราเก่งก็ไม่ว่าเราจะฝึกซ้อม หรือจะมีคนแนะนำ ทุกๆอย่างครับ แต่สิ่งสำคัญเลยอันดับแรกสำหรับ ผมมาคือลูกฟุตบอลครับ คือบางคนเนี่ยถามไปว่า เอามีมีลูกฟุตบอลไหมบอกว่า อ๋อไม่มีครับ อ้าว ในเมื่อไม่มีลูกฟุตบอลเนี่ยถามหน่อย คุณจะเอาเวลาที่ไหนไปฝึกซ้อม แค่คุณไม่มีลูกฟุตบอล มาไว้ติดตัวเนี่ย คุณก็อยากจะซ้อม คุณก็ซ้อมไม่ได้ คุณก็ต้องไปรอเล่นกับคนอื่น แล้วเวลาพอ ไปรอเล่นกับคนอื่นเนี่ย ถามหน่อยว่าคุณคุณได้ซ้อมไหม ร้อยทั้งร้อยก็ส่วนมากก็จะ เล่นกันมากกว่า ไม่มีเวลาฝึกซ้อม เพราะฉะนั้นน่ะ ผมอยากจะฝากเลยว่า เนี่ยสิ่งสำคัญเลยทุกคนน่ะ ถ้าใครคุณอยากจะเก่งเร็วอยากจะอะไรนะ คุณน่ะต้องมีลูกฟุตบอลติดตัวไว้ลงทุนหน่อยครับ มันก็ เพราะไม่งั้นน่ะ คุณไม่มีลูกฟุตบอลเนี่ย คุณอยากจะจะซ้อมอ่ะคุณจะทำยังไง คุณก็ต้องรอโอกาสต่อไป แต่ถ้าคุณมีลูกฟุตบอลเนี่ย คุณก็จะซ้อมเมื่อไหร่ก็ได้ ไปที่ไหนคุณพกบอลไปอ่ะคุณว่าง คุณก็ซ้อม แต่ถ้า คุณไม่มีบอลเนี่ย คุณว่าง แต่คุณอยากซ้อม มันก็ไม่มีทางที่จะพัฒนาได้ นี่ดูเอาง่ายๆครับ ดูนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมอ๋อดูดูสาวแม่บอล เห็นไหมโอ้โหดูดู นี่ครับบ้าน รกหมดแล้วบ้าน ไหนเตะบอลหน่อยเตะบอลโชว์หน่อยเตะบอลโชว์หน่อย เออเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย ก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ คือจริงๆอ่ะผมไม่ได้จะตั้งกลวยเอาไว้ซ้อมอะไรครับ <laughs> ลูกสาวเล่นเกมอยู่ในห้อง รีออกมาเห็นพ่อนั่งทำอะไรอยู่ๆก็เอากลวยขึ้นมาตั้งเอง แล้วก็ มาเอาบอลมาเลี้ยงเอง ผมก็ยังงงเหมือนกัน ถึงที่ผมผมได้บอกไงว่า เนี่ย เราอ่ะมีบอลติดตัวนะ เราคิดอยากจะซ้อมจะอะไรเมื่อไหร่ เราก็ได้ทั้งนั้นครับ เรามีเวลา แต่ถ้าไม่มี มันก็ต้องรอต่อไปครับ ครับ วันนี้ผมมาจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าอยากเก่งต้องขี้เลี้ยงนะครับ แต่เลี้ยงยังไงให้โดนด่าโดนว่าน้อยที่สุด ย้ำนะครับ โดนด่าโดนว่าน้อยที่สุด คือพูดจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่ว่าคนขี้เลี้ยงเนี่ยจะไม่โดนด่าโดนว่า คือคุณทำได้เนี่ยโอเคมันก็เสมอตัวนะครับ แต่ถ้าคุณทำพลาดเมื่อไหร่ คุณก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาครับ ก็คือต้องโดนด่าโดนว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้มันโดนน้อยที่สุด วันนี้ผมมี
คุณพ่อ พ่อจ๋า
เดี๋ยวแป๊บนึง
แกะให้หน่อย
วันนี้ผมมีอยู่สาม สามวิธีนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ คือ ห้าสิบห้าสิบ ก็คือสำหรับว่าโอเค แล้วก็กลัวโดนโดนโดนว่าด้วย แล้วก็แต่ก็อยากจะเก่ง ก็คือนั่นก็คือ ห้าสิบห้าสิบ คืออะไร ห้าสิบ ก็คือนั่นคือทุกการจับบอลสองครั้ง ครั้งแรกคือเราส่ง ครั้งต่อมาเราก็เลี้ยง หรือเราจะเลี้ยงก่อน แล้วก็ครั้งต่อมาเราส่งก็ได้ ก็คือนั่นนั่นคือห้าสิบห้าสิบ อ่ะ อันที่สองก็คืออ่ะโอเค กลัว กลัวโดนด่ามาก แต่เราก็อยากพัฒนาอยากจะเลี้ยงอยากจะให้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 เก่งเหมือนกัน แต่เรากลัวโดนโดนว่ามากๆ อันนี้เราก็เป็นกลายเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ ก็คือทุกการจับบอลสามครั้งเนี่ยอ่ะโอเค เรา เราเลี้ยงครั้งหนึ่งแล้วเราก็ส่งสองครั้ง อ่าอันนี้เขาก็จะไม่มองว่าเราขี้เลี้ยง อ่าเฮ้ยเราเลี้ยง แต่เราก็เราก็ยังได้พัฒนาในการเลี้ยง แต่เราส่งสองครั้งใช่ไหมครับ มันก็จะดูดีหน่อย แต่อันที่สามนี่คือไม่สนใจใครทั้งนั้นครับ เราอยากเก่งนี่ ก็คือพัฒนาขึ้นมาเยอะหน่อย ก็เป็นสองหนึ่งเหมือนกัน แต่เปลี่ยนจากส่งสองเลี้ยงหนึ่งกลายเป็นเลี้ยงสองส่งหนึ่ง อ่าเราก็จะพัฒนาในการเลี้ยงมากกว่าการส่งใช่ไหมครับ แต่อย่างที่บอกว่าคือทุกๆอย่างคือเนี่ยเราเราเราสามารถเลือกได้ไงว่าเราอยากจะเลี้ยงมากกว่าหรือส่งกว่า ไม่ใช่ว่าคุณคิดแต่จะเลี้ยงจะเลี้ยงจะเลี้ยงอันนั้นคุณพลาดเมื่อไหร่คุณโดนด่าแน่นอน เพราะว่าคือการเลี้ยงเนี่ยถ้าพลาดคุณก็ต้องยอมรับถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณทำได้เนี่ยโอเคใครก็ชอบ แต่วันนี้ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่ว่าคุณไม่ฝึกเลี้ยงไม่หัดเลี้ยงแล้วอยู่ๆคุณจะไปทำไปเลี้ยงเลยได้ มันก็ต้องพัฒนาจากความผิดพลาดตลอดเวลาพัฒนาผิดพลาดเรื่อยๆเนี่ย เพราะกว่าที่คุณจะเลี้ยงเก่งเนี่ยเขามันต้องผิดพลาดมาเยอะแยะมากมาย เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้ แต่ถ้าบางคนเนี่ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาอ้าวโดนด่าโดนว่าก็ไม่กล้าที่จะเลี้ยงแล้ว คุณก็ไม่พัฒนาคุณก็จะเอาแต่ส่งแต่ส่ง เพราะฉะนั้นน่ะ คุณอยากเก่งอ่ะ คุณอ่ะต้องขี้เลี้ยง แต่ก็อย่างที่ผมบอกมันมีสูตรอยู่เนี่ยแหละครับสามอย่าง คือ แล้วเราจะเริ่มเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยเราควรจะส่งก่อนหรือเราควรจะเลี้ยงก่อน อันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ที่ผมใช้ อันแรกเลย คือคุณครั้งแรกเนี่ย คุณได้บอลนะ คุณจำไว้เลยว่า คุณเลี้ยงก่อน เลี้ยงอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงว่าความหมายในการเลี้ยงเลี้ยงของผมเนี่ยคืออะไร ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณต้องเลี้ยงหลบเขาให้ได้ หรือว่า คือถึงว่าจะคิดว่าเลี้ยงไม่ใช่นะ แค่ว่า เพื่อนส่งบอลให้เราเนี่ย แล้วเราจับบอลเนี่ย เราครองบอลเนี่ยปุ๊บหลอกหน่อยแล้วปุ๊บแล้วเราก็ส่งเนี่ยโอเค ถือว่าเราได้เลี้ยงแล้ว ได้ครองบอลได้ฝึกการครองบอลได้ฝึกเลี้ยงแล้ว แต่ไอ้ที่ไม่เลี้ยงความหมายของผมคือเนี่ย คุณเพื่อนส่งมาให้ปั๊บแล้วคุณส่งออกไปเลยอย่างเงี้ย คุณคุณไม่กล้าครองบอลไม่กล้าอะไรอ่ะ หรือว่าเพื่อนส่งมาปุ๊บคุณเบิ้ลวันทูไปเลย อันเนี้ยคือเรียกว่า ไม่ได้เลี้ยง คือเรียกว่าส่ง เพราะฉะนั้น ก็คือ เราก็อ่ามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ คือครั้งแรกเนี่ย มีทริคง่ายๆนะ ครั้งแรกเนี่ยคุณคุณเลี้ยงไว้เลย แล้วคุณจะมาดูเอาว่าอ่ะครั้งแรกถ้าคุณเลี้ยงผ่านใช่ไหมครับ ทีเนี้ยมันก็จะมาเข้าแล้ว คุณก็จะเลือกได้ครั้งที่สองเนี่ย คุณจะส่ง มันก็จะเข้าข้อห้าสิบ ห้าสิบใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเลี้ยงอีกโอเค ก็จะจะกลายเป็นสอง สองครั้งแล้ว ครั้งต่อไปคุณก็ส่ง เพราะว่าถ้าคุณฝืนเลี้ยงที่บอกว่าครั้งที่สามคุณพลาดมาคุณโดนด่าแน่เลย คุณไม่ส่ง แต่ถ้าโอเค คุณครั้งที่สามเนี่ย คุณส่งมันก็จบ อ่ะ และสมมติอ่ะครั้งต่อมาสมมติอ่ะครั้งแรกคุณเลี้ยงเลี้ยงพลาดใช่ไหมครับ อ่า เนี่ยพลาดแล้วเนี่ย ผมอยากให้เปลี่ยนเลย คือครั้งต่อมาเนี่ย คุณคุณอย่าไปฝืนเลี้ยง เพราะว่าถ้าคุณพลาดอีกอ่ะ คุณยิ่งโดนด่าเยอะแน่นอน แทนที่อ่ะครั้งแรกคุณพลาดแล้วเนี่ย ครั้งที่สองคุณส่ง มันก็จะกลายเป็นห้าสิบ ห้าสิบโอเค มันก็ยังยังได้ครับ แต่ถ้าอ่ะครั้งแรกคุณผ่าน ครั้งต่อไปคุณก็เลี้ยง เลี้ยงครั้งที่ที่สามคุณก็เลือกได้ จะส่งหรือเลี้ยง แต่ผมอยากแนะนำให้ส่ง ไม่งั้น มันก็จะกลายเป็นขี้เลี้ยงเยอะไป พลาดก็โดนด่าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอ่ะ ทริคง่ายๆ คือ คุณเอาครั้งแรกอ่ะเป็นที่ตั้งนะครับ ก็คือถ้าคุณเลี้ยงผ่านอ่ะคุณเลือกได้แล้ว คุณอยากจะส่งไหมให้เขาดูเฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงด้วยส่งด้วย หรืออ่ะแต่ถ้าครั้งแรกพลาดเมื่อไหร่จำไว้เลยว่าครั้งต่อไปอ่ะคุณควรที่จะส่ง เพราะถ้าพลาดขึ้นมานี่นั่นแหละ ยิ่งโดนด่าเยอะแน่นอน ผมก็จะใช้หลักการนี้ครับ คือครั้งแรกโอเคเราผ่านเราก็ยังดูครั้งครั้งที่สองครั้งที่สองถ้าเราผ่านอีกครั้งที่สามเราส่งบ้าง ให้เขาอ่ะเออให้ดูให้เราก็ส่งเป็นนะไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงอย่างเดียวเลย เราก็จะได้พัฒนาในส่วนนี้ แต่ถ้าเราพลาดครั้งแรกเมื่อไหร่ ครั้งต่อไปจำไว้ให้ส่ง ก็คือทริคมันก็มีแค่นี้แหละครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ว่า ใครอยู่กับมันมากกว่า ดูฟุตบอล คือจริงๆแล้วทำไมว่าคือมันไม่จำเป็นนะครับว่าคุณเฮ้ย คุณฝึกก่อน คุณจะแบบอุ้ยจะจะเก่งเก่งกว่ามันมันไม่จำเป็นครับ เพราะอะไรเอาง่ายๆเลยเนี่ย ผมเล่นสตรีทมาเนี่ย จะสามปีแล้ว แต่ผมพูดง่ายๆว่าแทบจะเป็นคนที่พัฒนาแทบจะช้ามากเลยนะ เพราะว่าสามปีผมเนี่ย อย่างปีแรกเนี่ย ผมมีเวลาซ้อมเต็มที่เลยจริงๆ ไม่เกินสอง สองถึงสามเดือน มาเพิ่งจะมาพัฒนาช่วง ก็ปีท้ายๆเนี่ยที่ได้สอนได้เผยแพร่ได้เล่นได้อะไรมากยิ่งขึ้น ก็จะมาพัฒนาช่วงหลัง ปีแรกเนี่ยผมได้แค่สเต็ปพื้นฐานเองนะครับ นั่นเพราะอะไรเอาง่ายๆ อย่างจะมีหลายๆ คนน้องในทีมผมหรือเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยฝึกกันไม่กี่เดือนเนี่ยพัฒนาแซงผมไปแล้ว เพราะอะไร คุณดูนะครับอ่ะสมมติอ่ะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยผมมีเวลาอ่ะเต็มที่เลยผมมีเวลาซ้อมสองวันเนี่ย แต่อีกคนนึงเนี่ยมีเวลาซ้อมสี่วัน สัปดาห์ที่สองผมผมเพิ่งจะมีเวลาซ้อมสี่วัน อีกคนหนึ่งมาแปดแล้ว ต่อให้ผมเล่นก่อนใช่ไหมครับมันก็จะคูณขึ้นไปเรื่อยๆ คือต่อให้ผมจะเล่นก่อนสักเนี่ยสามเดือนเนี่ยแต่หลังๆเนี่ย สามเดือนผมนะอาจจะผมมีเวลาซ้อมแค่เดือนเดียว กับอีกคนนึงเล่นแค่สองเดือน แต่มีเวลาซ้อมเดือนเดือนหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมมันก็พัฒนามาเท่ากัน เพราะฉะนั้น คือถึงได้บอกว่าจะมาก่อนมาหลังอ่ะมันมันมันไม่เกี่ยวหรอกครับ อยู่ที่ว่าคุณมีเวลาใครอ่ะมีเวลา ฝึกซ้อมมากกว่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น คือ ทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องฝึกซ้อมครับ ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกว่าอยู่ๆคุณจะทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องซ้อมมันมันไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่า คือคุณจะมีเวลามากแค่ไหน ในการฝึกซ้อมมันแต่ละเทคนิค skill เนี่ยมัน ความยากง่ายมันก็แตกต่างกันครับ บางคนเนี่ยสังเกตได้ว่าเฮ้ย ทำไมเทคนิคนี้เราทำได้ อีกเทคนิคนึงเราทำไม่ได้ หรือคนนึงทำเทคนิคนั้นได้ อีกคนนึงทำไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกไม่ได้ ไม่ไม่เคยฝึกไงครับ ที่บอกว่าเราเราอยากได้อะไรเราก็ฝึกตรงนั้น แล้วเราก็นะต้องใช้ใช้เวลา คือเราทำได้ใช่ไหมครับ ไม่ไม่ได้แปลว่าเราจะเอาไปใช้ได้เลยครับ คือเราทำได้มันมันก็แค่แค่เริ่มนับหนึ่งนะครับ มันก็เหมือนการเล่นเกมครับ เก็บเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆครับ ความชำนาญในแต่ละเทคนิคเนี่ย ยิ่งเทคนิคยาก มันก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนยากยิ่งขึ้น เทคนิคง่ายๆ ก็แป๊บเดียวมันก็ได้ ความชำนาญมันก็มาง่าย เพราะว่ามันมันไม่ยาก มันก็ อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะมีเวลาให้กับ มันมากแค่ไหนในแต่ละเทคนิค นี้เราจะมาพูดถึงปัญหาการนำไปใช้ครับ คือบางคนฝึกแล้วเนี่ย ไม่กล้าที่จะนำไปใช้ ซึ่งสำหรับมือใหม่เนี่ยผมพูดแล้วมันมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่า ที่คุณไม่กล้านำไปใช้อ่ะ มันก็เพราะว่าคุณยังไม่ชำนาญเนี่ยครับ คุณก็กลัวพลาด พลาดแล้วจะโดนว่า ซึ่งไม่ต้องห่วง ผมก็เป็นมาก่อน ผมใช้เวลาเนี่ย นานมากนะครับ กว่าจะได้เอาไปใช้จริง เพราะว่าช่วงแรกๆที่ผมเล่นกับกับที่กลุ่มเก่าเนี่ย ซึ่งเขาเขาเขา เขาเก่งกันแล้วเนี่ย แล้วเราเป็นมือใหม่ เป็นมือใหม่ใช่ไหมครับ เวลาเราได้ได้ได้บอลเนี่ย เขาก็จะรีบเข้าเรา เขาไม่เปิดโอกาสให้เราให้เราเล่นไง แล้วก็ไม่ค่อยได้พัฒนา จนผมมาเออมาเล่นกับน้องๆ เล่นจากอะไรเงี้ย เนี่ยคือผมจะบอกเลยว่า คือเราจะเริ่มยังไงให้พัฒนาไปใช้ได้เร็ว ทริคก็คือว่าคุณพยายามอันดับแรกเลยนะครับ คุณฝึก เล่นกับคนที่ คิดว่าระดับต่ำกว่าคุณเนี่ย เพราะว่า ถ้าอยู่ๆอ่ะคุณไปเล่นกับคนเก่งเลยบอกแล้วว่า หรือระดับเท่ากันเนี่ย คุณไม่มีโอกาสได้ลองลองฝึก skill นั้นแน่นอนมันก็ไม่แน่น เพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้ ฝึกทำมันบ่อยๆไง คือสถานการณ์ ที่เราฝึกเนี่ยใช่ป่ะ มันไม่มีคนแย่งใช่ไหมครับ มันไม่มีคนแย่งอ่ะ มันก็ง่าย มันก็ฝึกได้ง่ายเรื่อยๆอ่ะ แต่เวลาเอาไปใช้จริงเนี่ย มันมีคนแย่ง มันมีจังหวะ มีอะไรความกดดันต่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ จะยากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็ต้องฝึกให้มันชำนาญก่อน และเราจะพัฒนาเร็วไม่เร็วก็อยู่ที่ว่า เราฝึกกับใคร บางครั้งเนี่ยเราไปฝึกกับคนที่เขาเก่งเลย เขาก็ไม่มีโอกาสให้เราใช้หรอก แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยผมมาพัฒนาได้ก็เพราะฝึกกับคนที่ระดับต่ำกว่านะครับ เพราะอะไร เพราะอย่าลืมว่าเราอ่ะเพิ่งเริ่มฝึกมันถูกไหมครับ skill เรายังไม่แน่นไงครับ เราก็ต้องหาคนที่ว่ามาทดลองใช้ไม่ใช่เราฝึกอยู่ที่ไม่มีคนแย่มันก็ไม่พัฒนา แต่เราอยากพัฒนาเราก็ต้อง เริ่มนำไปทดลองใช้จริงก่อน ก็คือไปทดลองก็คือทดลองกับคนที่เขาระดับ ต่ำกว่าเราเนี่ย เพื่อที่ว่าเราจะได้ฝึกขาฝึกเทคนิคใช้ ตรงนั้นเราก็จะค่อยๆพัฒนาพัฒนา เพราะคนที่ระดับต่ำกว่าเราถูกไหมครับ เขาก็จะเข้าบอลช้าหรือว่าอาจจะเข้าไม่เก่งไม่อะไรอย่างเงี้ยเราเราเราเหนือกว่าเขาอ่ะเราก็ได้พัฒนาเรื่อยๆจนเราเกิดความชำนาญอย่างแรกๆมันก็อาจจะ ผิดพลาดนะครับ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ตอนที่เราไม่ชำนาญเนี่ยมันผิดพลาดผมผิดพลาดมาเยอะแยะมากนะครับ ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ คือเรายิ่งย้ำมันบ่อยๆบ่อยๆ skill นี้ skill นี้ย้ำมัน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะลดความผิดพลาดลงเรื่อยๆนั่นเพราะว่าเราเริ่มชำนาญแล้ว แล้วก็จะได้ฝึกเออกล้าใช้ด้วย และทีนี้พอเราฝึกกับคนที่คิดว่าเราชำนาญแล้วใช่ไหมเราก็ค่อยไต่ระดับขึ้นไปเอามาระดับเดียวกัน แล้วก็ระดับที่สูงกว่า ทุกอย่าง มันก็ อยู่กับระยะเวลาของเทคนิค skill นั้นๆนะครับ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ คือผมอยากให้ ไป เรียนรู้เรียนรู้เสร็จแล้วก็คุณก็มาฝึกฝนให้มันอ่ะคุณคิดว่าคุณชำนาญแล้วฝึกกับคนเดียวเนี่ยไม่มีตัวแยกเนี่ยเสร็จแล้วคุณก็พัฒนาไปทดลองใช้ก่อนทดลองใช้ในสถานการณ์ที่ว่าเออเล่นทั่วๆไปหรืออะไรไม่ใช่อยู่ๆคุณยังไม่ชำนาญในเทคนิคนั้นๆแล้ว คุณนำเอาไปใช้ในการแข่งขันเลยคุณพลาดเนี่ยคุณคุณโดนโดนว่าแน่นอนและอย่างคุณก็ไม่กล้าที่จะนำไปใช้เพราะคุณก็กลัวพลาดแต่ถ้าคุณทำมันบ่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทดลองใช้ใน เรื่อยๆจนมีความชำนาญแล้วทีนี้แหละมันก็จะง่ายแล้วครับนี้ผมก็ อยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้มันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ คือตัวผมเองก็อย่างที่เคยบอกว่าผมก็ไม่ใช่ คือโค้ชมืออาชีพหรืออาจารย์สอนมืออาชีพเลยเพราะตัวผมเองก็ เรียนรู้มาจาก คลิปวิดีโอเหมือนกันผมก็ไม่เคยมีใครสอนอาศัยลองผิดลองถูกต่างๆจากประสบการณ์ที่เราเล่นแล้วก็ได้มาบอกต่อให้หลายๆคน ซึ่งมันก็อาจจะมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็คือว่าผมก็อยากจะฝากเอาไว้ให้เป็นข้อคิดสำหรับ คนใหม่ๆที่กำลังฝึกบางคนอาจจะท้ออาจจะอะไรเงี้ยหรือว่า เอ๊ะแล้วผมทำยังไงถึงจะพัฒนาตรงนี้จริงอย่างที่บอกว่า คือมันก็ต้องอาศัยความพยายามนะครับบางอย่างผมพูดตรงๆเลยว่าการพูดของผมเนี่ยถ้าหากว่า มันผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะจริงๆแล้วเอง ก็เคยบอกเหมือนกันว่าผมก็จะไม่ค่อยถนัดที่จะพูดสดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะประมาทตื่นเต้นหรือหลายๆอย่างอ่ะมัน คือไม่รู้จะสื่อยังไงอ่ะให้ให้ทุกๆคนเข้าเข้าใจนะครับแต่ก็ พยายามที่จะอธิบายที่เราเราคิดว่าเออเฮ้ย มันมีประโยชน์ ให้ให้หลายๆคนเอาไปเป็นแง่คิดดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณครับ